สวัสดีครับผมแข่งราชวินิตบางแก้วครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนหนึ่งครับ
อ่าซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับ
อยู่ที่
โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว
อ๋ออยู่ที่โรงเรียนราชวินิตเลยมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั่ง
พี่ๆน้องๆครับในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็สี่สิบเก้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยหมัดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับวังไพนะเคยต่อยเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียวครับ
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้เข้ามาครับ
เคยแพ้เขามาด้วยนานยัง
ก็ที่ต่อยช่องเจ็ดครับ
อ๋อล่าสุดเลยเหรอ
ครับ
วันนั้นแพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
ก็แพ้ ไม่เท่าไหร่ครับ
อืมก็เบียดกันเนาะวันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
สี่สิบหกครับ
สี่หกวันนี้ต่อยเวทที่
สี่ห้า
สี่ห้าเมื่อเช้าสอบหนักยังเป็นไงบ้าง
สอบแล้วครับ ผ่านครับ
มาผ่านเลยมาสบายเลย
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแก้มือเลย
ครับผม
คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
ก็ต้องรอรอดูบนเวทีครับ
อ่ามั่นใจป่ะล่ะวันนี้
ตั้งแต่
<laughs> คุมมากี่กิโล
ก็ คุมมา
ประมาณ
สามสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบกว่า
คนจังหวัด
ตราดครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากคนจังหวัดตราดครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชนะนะอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ